เอาละเอาละนัว
เอ้ยแยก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 เอ้ย
คู่นี้คู่สุดท้ายป่ะคู่สุดท้ายนะผมคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายของวันนี้ผมกระตายไฟเตอร์คู่สุดท้ายนะผมด้านขวามือชื่ออะไร ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับบีบีนะครับโอเคสู้ๆนะครับทั้งสองคนรู้กติกาแล้วนะรู้กติกาแล้วนะโอเคครับผม ตั้งใจตั้งใจ อันนี้มวยไทยหรือมวยสากลไทยนะโอเคสู้เอ็กเอ็กเอ็กเอาไม้ไปดิเอาไม้ไปดิเอาไม้เอาละเอาละนัวนัวนัวขอเสียงเชียร์หน่อยเร็ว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 น้องกำลังมาเร็ว
เอ้ย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เฮ้ย
เขาไม่เป็นมวยน้องเขาไม่เป็น
เขาเขาไม่เป็น
ไม่เป็นมวยอยู่แล้ว
ใจเย็นๆขอโทษขอโทษแป๊บนึงเอาไงสรุปเขาได้ไม่ได้ โอเคเขาได้แต่ไม่ต่อโอเค
เขาได้เขาได้งั้นน่ะ
บีก่อนเออ อย่าทุ่มดิ
แยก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 
แยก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 เอ้
แยกแยกเดี๋ยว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 แยกแยกแยก
ย
เฮ้ยแย่
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับฟังนะฟังนะฟัง
ฟังกรรมการ
ชกเดี๋ยวถ้าใครไม่ฟังจับเหวี่ยงจริงนะ
ต่อยไปนี้ต่อยไปอย่ามุดบีอย่ามุด
เฮ้ยเบรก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 เข้าไปสู้ๆครับสู้สู้สู้ชกได้ได้ได้เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนกาย
มัดผม
ฟังกรรมการ
นี่ครับนี่ครับ คุณคุณฟังคุณฟังกรรมการนะครับ ฟังฟังด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคุณยิ่งโดนด่าเยอะอยู่ในโซเชียลอ่ะ เดี๋ยวโดนทัวร์ลงอีก
ลงลงแน่
โดนอีกแล้วเนี่ย
สู้ๆนะครับน้องพี่เราเชียร์อยู่
ไม่เป็นไรโอ้เหนื่อยแล้ว
พอไหมลูกพอไหมลูกมาแล้วผมชก
เออ เออบีกดหัว น้อง
ระวัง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 
เออ
อย่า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 ไปลุยโอ้ยตามไม่ทันเลยกูคู่นี้มันมาก ดูเดือดดูเดือดดูดีๆ
บีกดหัวลงมาแล้วแทง
เดี๋ยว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 เข้าไปกลาง มาเหนื่อยชกชกชก
เขาเดือดอ่ะคู่เนี้ย
ใส่กันไม่ยั้งเลย
โอ้ย
แทงไปดิ แทงไป แทงไปดิ
เฮ้ย
ตายเหมือนมีโบนัสสามแสนห้าเลยอะ
ไปครับ
คู่เนี้ย
วัน
พร้อมไหมพร้อมไหมลุย
เขามีแต่วันลุมพินี อันนี้วันลุมที่นี่
ต่อยหน้าแรงแรง
เฮ้ยคู่นี้มันนานเลยมั้ยห้าทีอะไรไหม
อย่าซอกอย่าซอก
ไปต่อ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 
ดีดี
ไอ้จัดคู่นี้เหนื่อยสุด
เตะขวาขวาดิขวาเตะขวานำมาก่อน
เตะขวาพี่ขวายาว
ขวานำมาก่อน
เอาละครับ ดูเชิงกันอยู่เวลาเท่าไหร่แล้ว
เออ
สวยสวยสวย
เออแทงไป แทงกดกดลงอ่ะกด
แยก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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเทลุย
หายใจเข้าหายใจลึก
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ยังยังยัง
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
พี่ว่าหมัดมากันไหมเนี่ย
บีกดกดหัวกดโน้มหัวลงมาบี
เขาเหนื่อยแล้วเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปเขาเหนื่อยแล้วเดินเข้าไป
ไปลูกไปไปยาวเลย
เออเออเออ
เออเออ
กดหัว
แทงดิ กดลงมาแทง แทง กดละกดระฆังไว้
เอองั้นแหละ
เบรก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 อย่าล็อกคออย่าล็อกคอ ไปต่อย
เดินเลยเดินเลยเดินเดินเดิน
สามทีสุดท้ายสามที
สามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้ว
เดินเลยพี่ เดินพี่เลย
เขาหมดแล้วเดินเลยเดินเลย
เดินไปพี่เตะเตะก่อนเตะก่อน
ไปพี่ได้ทำเลยเบรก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 เข้ามาชกเร็วๆหมดเวลาแล้วเร็ว
เตะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคมาขึ้นมาขึ้นมา ไหวไหมไหวไหม
อย่างนั้นอ่ะ
ไหวไหมไหวไหมชก
ลุกเลยลุกเลย เดินเดิน
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เออแทงไปดิ
สิบ
แทงไปดิ เออ แทงไป แทงไปแทงแล้วค้างไว้
เจ็ดหก
หันหลังแทงตูดไปเลย
ห้าสี่
บีเข้าไป
สามสองแยกโอ้ยเหี้ย
ครับ
ว้าวขอโทษขอโพยกันนะครับ สุดยอดน่ารักจังเลย ดูมือทั้งคู่ด้วยคร
กับเมื่อกี้เมื่อกี้กรรมการดุอ่ะ
ับเออวันนี้ได้กำไรเว้ย
นี่ครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ จะบอกทัวร์ว่าไงครับ
ก็เขาบอกว่าไม่เข่าไม่ศอกใช่ไหมคะเขาเปิดมาทีแรกเข่าเต็มเลย
อืมเดี๋ยวครับผมผู้ชายยังอายคู่นี้
ควาย